ลำไยอบแห้งสีทอง มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้โมลี่พาเพื่อนๆไปดูพี่ๆวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลำไยชัยพฤกษ์มาทำการทดลองการทำลำไยอบแห้งสีทองครั้งแรกของกลุ่มเลยก็ว่าได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างน้ำ สองถึงสาม รอบค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อรักษากลิ่นรสสีของลำไยเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วนำไปเรียงบนถาดตะแกรงเหล็กค่ะ โดยจัดไม่ให้ทับกันนะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วค่ะ ก็นำเอาไปเข้าเตาอบตั้งเวลาแล้วรอเช็คดูว่าสีของลำไยได้สีทองหรือยังนะคะ รุ่นนี้ต้องกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ พอกลับเสร็จแล้วก็นำไปอบต่อค่ะ สังเกตว่าด้านขอบๆจะสุกก่อนส่วนตรงกลางนะคะ ก็ต้องเรียนรู้การใช้ตู้อบกันต่อไปค่ะ ทางกลุ่มก็เลยเลือกเอาเฉพาะสีทองสวยๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ลองใส่ในแพคเกจจิ้งก็จะได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ